เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไรเดอร์ที่มีเนื้อเรื่องและเค้าโครงที่สมจริง
อ่ายังไงฮะ
ว่าง่ายคือไม่ใช่ไรเดอร์ที่ทั่วไปอะ
อ่าใช่ฮะ
ไรเดอร์ทั่วไปคืออะไรคุณแจ๊ดฮะ
ไรเดอร์ทั่วไปก็เหมือนกับสู้กับสัตว์ประหลาดองค์กรเหล่าร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ว่าง่ายคือจบภายในตอนเดียวหรือสองตอน
ครับ
นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทั่วไปอาจจะสดใสบ้างหมองหม่นบ้างเขาเรียกปะปนกันไปแต่ว่า
ครับ เออแน่นอน
เนื้อเรื่องที่เราจะยกมาเนี่ยเป็นซีรีส์แนวจริงจัง
ครับ ใช่
หรือไม่ก็เป็น movie ที่จริงจังมากๆเลย
อ่าครับผม
อ่ะเริ่มต้นด้วยคาเมนไรเดอร์ชินเลย
อ่าครับ
นะครับคุณแจ็คเป็นยังไงฮะ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานึกถึงคาเมนไรเดอร์แนวสมจริงแนวทดลองเป็นกลายพันธุ์จริงๆ
ครับ ครับ เออ
ต้องเรื่องนี้เลย
ครับ
คือพระเอกของเราเนี่ยได้รับการทดลองจากพ่อของเขา
เออ
ฉีดสารเข้าไป
เอ้ย
ทำให้เขาเนี่ยเกิดแปลสภาพกลายพันธุ์กลายเป็นคาเมนไรเดอร์ชินครับ
แต่ว่าเขาเนี่ยมีความนึกคิดว่าเฮ้ยอีกฝั่งนึงเนี่ยหรือว่าอสุรกายที่กลายพันธุ์เหมือนกับเขาเนี่ยกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่
เออ ครับ คนที่มันกลายพันธุ์เหมือนกันในจิตมันจะเชื่อมกัน
เออ เออเอออย่างนั้นไปนะครับคือไรเดอร์แนวนี้เขาเรียกว่าเป็นแนว
เออนะฮะ
dark หมองหม่นซะส่วนใหญ่เพราะจะเห็นซีนที่แก้ผ้าบ้าง
จริงฮะ ครับผม
ซีนหลุดบ้างแล้วก็ซีนอารมณ์ทางเพศบ้าง
อ่าครับผม
แล้วก็หลากหลายอย่างซีนเลือดสาดก็มีเยอะด้วย
โอ้โห ก็คือกระซวกไส้เนี่ยตบเนี่ยเลือดกระฉูดออกมาเลย
เออหน้าตาไรเดอร์ตอนกลายพันธุ์นี่แปลกตามากเห็นไหมอย่างกับ
เอ้ยยังไงฮะ จริงไงคุณมอส
Predator เลย
มันสยดสยองอ่ะ
เออแปลกไหมไรเดอร์ส่วนใหญ่จะแปลงร่างแล้วก็ฟุบหมุนกลับมาเป็นไรเดอร์เลยแต่ว่านี่คือแบบกลายทีนิดทีนิดอะไรเงี้ย
ใช่ คือไอ้เกาะที่เราเห็นเนี่ยคือมันเป็นหนังมนุษย์ที่มันกลายพันธุ์จริงๆอะไรเงี้ย
เออ แล้วเสื้อเสื้อนี่ขาดหมดเลยนะเอออันนี้ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่สมจริงมากๆเลย
ใช่ฮะ ครับผม
คล้ายๆกับเจกับ แซด โอ ไหมหรือว่า แซด โอ มันไอ้นี่เกินไปหน่อย
มันยังดูแฟนตาซีไปไง
มันแฟนตาซีไปเจก็เหมือนกับรักเด็กมากเกินไป
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
นะครับอ่ะข้ามมาหน่อยแล้วกันครับข้ามมาที่ Kamen Rider The First
อ่ายังไงครับผม
และ The Next
อ่าครับ
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรื่องราวจะเริ่มต้นที่ The First ก่อน
อ่าครับ
The First เนี่ยจะเป็นการรีของไรเดอร์หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง
ใช่ครับผม
รียังไงคุณแจ๊คฮะ
ก็รีเหมือนกับเอาแค่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองมาตีความใหม่เลย
เอาเอาชื่อมาตีความใหม่แต่ว่าโครงเรื่องนี้อาจจะมีการคล้ายคลึงกันคือพระเอกเนี่ยโดนดัดแปลง
ใช่ ใช่ครับผม
ดัดแปลงยังไง
ก็ดัดแปลงโดยการแบบอันนี้คือมันดัดแปลงโดยใช้วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการหมุนเวียนของเลือดเกี่ยวกับอ่าเทคโนโลยี
เออ เออ
มาผสานกันให้เป็นแบบมนุษย์ดัดแปลงและคราวเนี้ยดัดแปลงนี่คือพระเอกเราดัดแปลงโดยสมบูรณ์จริงๆ
เออ เออ
แล้วก็อ่าสมองสมองความจำเสื่อมมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำงานให้กับพวกช็อกเกอร์
เออ แล้วก็ฆ่าคนจริง
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้จุดเด่นของใน The First อันเนี้ยครับ
ๆเออ
แม้แต่สัตว์ประหลาดหรือว่าตัวของไรเดอร์เองเนี่ยเขาจะสวมชุดให้เราเห็นจะๆเลย
เออ
ไม่ใช่แบบกลายพันธุ์อันนู้นแต่ว่าอันนี้คือการสวมชุด
เออ เออ
แต่ว่าการดัดแปลงของเขาคือการทำให้มนุษย์เนี่ยมีพลังมากยิ่งขึ้นเฉยๆ
อ๋อว่าง่ายคือมนุษย์เนี่ยจะมีความแข็งแรงมากขึ้นแต่ว่าสวมชุดปิดบังตัวตนแค่นั้นเอง
เออ ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ
นะครับและต่อสู้กับวายร้ายทั่วไปแล้วแต่การดัดแปลงของแต่ละคน
อ่าจริงฮะ ใช่ครับผม
เอ้ยก็ถือว่าสมจริงนะ
มีอีกอย่างหนึงก็คือแบบว่ามีการกลไกของของร่างกายด้วย
เออ
คือการเปลี่ยนถ่ายเลือดอะไรอย่างเงี้ยฮะโอ้โห
โอ้โหย อันนี้คือในเรื่อง The First
ใช่ครับผม
แต่ว่า The Next เนี่ยไอสัตว์หนังผีเลย
เขาอยากเปลี่ยนโทน
แล้วฉากฆ่าตัวตายสมจริงมาก
ใช่ครับผม
ตายแล้วตายซ้ำตายซากออกมาเป็นผีเลยชิบหาย
อ่าครับ
แล้วก็มีอะไรไอ้มดเขียว วี สามเนี่ยมีฉากต่อสู้ที่อลังการซึ่งผมชอบ
อ่า ครับ
The First กับ The Next นะเพราะว่าเขาเนี่ยมีฉากต่อสู้ที่สมจริง
เออยังไงฮะ
และอลังการระเบิดจริงๆอ่ะ
กล้า
ซีจีการ์ตูนไม่ได้ใช้นะ
ไม่ได้ใช้นะ
คือสู้อย่างนี้เลยเออ
ใช่ใช่เหมือนกับใช้สตันแล้วก็กดระเบิดขึ้นมาจริงๆเลย
โอ้โห
เออครับ
ก็ถือว่าอลังการงานสร้างและสมจริงและเป็นหนังที่ดูลงทุน
ครับผม โอ้โหใช่ครับ
นะครับสำหรับ The First ตอนแรกมี The First แล้วมันแล้วมันคิดว่าเฮ้ยมันขายต่อได้
เออ อ่าครับผม
ก็เลยเอา The Next มาหน่อย
เออ
พอ The Next มาเฮ้ยคนไม่เอาเลย
ก็มันดูโทนที่อะไรขึ้นมาหนังผีอยู่ฆาตกรรม สัตว์ประหลาดที่อะไรตายขึ้นมาเหมือนกับผีอ่ะบ้าเปล่า
เออ
แล้วแบบการดัดแปลงอันนี้มันอาจจะดูเวอร์เกินไปไงนา nanobot อย่างเงี้ยสูดแก๊สปุ๊บดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
เออ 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 พอมา The Next เนี่ยมันเวอร์เกินไปอาจจะขาดความสมจริงแต่ว่า
ใช่ครับผม
The First เนี่ยน่าสนใจ
อืมน่าสนใจฮะ
นะครับอ่ะต่อมาก็คือตัวของ Amazon ในปี สองพันสิบหก
อ่าอ่าประมาณใช่ใช่ไหมเออใช่
สิบหกใน สิบหกกับสิบเจ็ดเพราะมาตอนช่วง Ex-Aid ผมผมจำได้อ่าไอ้ซึ่งไอ้ตัว
เออใช่ว่ะครับผม
Amazon เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นการรีเมค Amazon ในปี
ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แหละแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงพี่แล้ว
ครับ
Amazon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไม่ dark เหรอพี่
เออ
Amazon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มัน dark จริง dark เพราะว่าความที่พระเอกอะ
อ่าอ่าครับ มันเป็นคนป่าจริงๆไง
มันเหมือนสัตว์ป่าคือแบบฆ่าสัตว์ด้วยด้วยด้วยกรงเล็บบ้างกัดบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาก็มีความใจดีกับเด็ก
เออ ใช่ ครับผม เออครับ
กับคุณเทจิบาน่าบางทีก็เล่นตลกกับเด็กอะไรเงี้ยทำท่าสัญลักษณ์เนี่ยมันอาจจะดูไม่จริงจังบางอย่าง
ใช่ฮะ อืมใช่ อ่าครับ
นะครับแต่ว่าในเรื่อง Amazon ในปี สองพันสิบหก เนี่ยโอ้โหเปิดมา
อ่ายังไงฮะ โอ้โห
เปิดมานี่ dark มากโอ้โหต่อสู้กับสัตว์ประหลาดและมีองค์กรลึกลับนะ
ใช่ครับผม
องค์กรมาแบบมาเก็บกวาดบ้านแต่ที่ไหนได้มาจัดการปีศาจ
ใช่ จริงฮะ
และปีศาจเนี่ยโอ้โหเตะต่อยสู้ปีศาจนะ <laughs> จ้าจ้าจ้า
เออ แต่ปีศาจมันมีความโหดไงในเรื่องเนี้ย
เออ ซึ่งปีศาจในเรื่องนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า Amazon ทุกตัวเลยใช่ครับ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
Amazon ทุกตัวเลยเหมือนกับเป็นแลบวิจัยอ่ะ
อ๋อ อ่าครับผม
มันผิดพลาดไอ้พวก Amazon นี่มันหลุดไปแล้วมันหลุดไปเยอะเลย
อ่า เออ อ๋อครับผม
ซึ่งตัวพระเอกก็เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นที่เป็นโดนทดลอง
เออ อ๋อนะฮะ
ก็เลยไม่อยากให้พระเอกเนี่ยออกจากบ้านเท่าไหร่ก็กินยาเรื่อยๆแหละแต่พอพระเอกไม่ได้รับยาแล้วไงเขาก็เลยกลายเป็น
ครับ อ่า ครับผม
Amazon
อ๋อสัญ
เออแล้วแล้วแกก็โอ้อาละวาด
เหมือนสัญชาตญาณมันตื่นขึ้นมา
แต่ว่าแกก็มีจิตใจนึกคิดเป็นคนอยู่
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็จะมีแบบรุ่นพี่อย่างตัวของจินใช่ไหม
เออครับผม อ่า
ที่แบบกินไข่ไปแล้วก็ฆ่าอามาซอนไปเหมือนเขามีความโกรธแค้น
เออ ใช่ครับ ใช่ฮะ
ว่าง่ายคือซีรีส์นี้เนี่ยคุณอยากเห็นเลือดสาดคุณได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับผม
แล้วยิ่งซีซั่นสองไอ้เหี้ยจะอ้วก
<laughs> เออเขา
อะไรก็ไม่รู้
เขาเน้นความเถื่อนไง
เออลุงลูกหลานอะไรเงี้ยเละเทะหมด
ชอบมากฮะ
เออผมว่ามันมันจะเลอะเทอะไปผมว่าจบซีซั่นสองนี่ดูดีสุดแล้ว
อ่าครับผม อ๋อนะฮะ
นะครับอย่าให้มีซีซั่นสาม
ก็มีให้แค่นั้นแหละเออนะฮะ
มีแค่นั้นแหละนะ แต่ว่าพูดถึงว่าสมจริงไหม
อืม
อาจจะไม่สมจริงเท่าที่ควรแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันอาจจะเครียด
โอืม
แล้วในช่วงเวลาเนี่ย มันไม่ใช่แบบยี่สิบนาทีจบนะเกือบชั่วโมงหนึ่งนะ
อ่า เออใช่
กว่าจบตอนหนึ่งเกือบชั่วโมงนะ
คือใช้คำว่าเป็นซีรีส์ได้จริงๆอ่าอะไรอย่างนั้น
อ่าละครหลังข่าวอะเอออย่างนั้นเลยชั่วโมงตอนละชั่วโมงอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเรื่องราวมันเน้นแบบโทนจริงจังไง
แล้วโทนดูโทนสีโทนสีเนี่ยโอ้หมองหม่นมากเออและแต่ละตัวละครเนี่ยมีความเครียดสะสม
ใช่ครับผม ครับใช่ใช่ ครับผม
นะครับอ่ะต่อมาคือตัวของ Black Sun
อ่ายังไงฮะ
ซีรีส์ทางอ่า Amazon Prime
อ่าครับผม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะ rebrand มาจากตัวของ Black จะพูดในโลกของไคจินไคจินคือปีศาจครึ่งคนครึ่งปีศาจ
ใช่ ก็คือการอาศัยอยู่ร่วมกันน่ะ
กับมนุษย์สองเผ่าพันธุ์นี้ต้องอยู่ร่วมกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
แล้วเกิดวิกฤตการเมือง
ใช่
วิกฤตการเมืองคือว่าเอ้ยไอ้ฝั่งมนุษย์ก็ไม่ชอบฝั่งปีศาจนะไอ้ฝั่งปีศาจโดนทำร้ายเยอะก็ไม่ชอบฝั่งมนุษย์
เออ เออใช่
ก็เลยรังเกียจก็เลยมีการแบ่งชนชั้นกัน
ครับผม
แล้วก็มีการตั้งพรรคการเมืองจริงๆการเมืองอย่างเป็นพรรคโกกรอมอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ครับผม โอ้ใช่
เพราะว่าในซีรีส์ดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นแบบองค์กรชั่วร้ายแต่อันนี้คือเป็นพรรคเลยเป็นพรรคที่หนุนอานหนุนฝ่ายไคจินหรือเปล่าจะหรือว่าจะหนุนฝ่ายมนุษย์หรือเปล่าแต่ว่าแน่ๆไอ้พวกนี้ไม่ดีแน่นอน
ครับผม เออจริงฮะ อ่าครับผม อ่าครับ ไม่ใช่ฮะ
หรือว่าไม่พระเอกจะเป็นคนที่สูงอายุแล้ว
อ่าครับ
นะครับไม่ใช่แบบเออเด็กหนุ่มที่มาต่อสู้โลกสวยเหมือนพระเอกมันผ่านโลกมาเยอะแล้วแล้วก็มีการย้อนอดีตว่าเขาไปรักผู้หญิงคนนึง
เออ จริงฮะ เออ
กับโนบุฮิโกะเนี่ยรักด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะผิดหวังมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตอนหลังๆเนี่ยพี่แกก็เดินสเปกสปากอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าครับผม อ่าครับผม อ่าใช่
มาเก็บเงินกู้อะไรเงี้ยเออแล้วก็มาพัวพันกับเด็กผู้หญิงคนนึงแล้วก็ต่อสู้ร่วมกันอะไรเงี้ยเออแล้วตอนจบก็โอ้มันหมองหม่นมาก
เออครับผม ครับ อ่าใช่ฮะ ครับใช่
นะครับก็ถือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะ dark พอสมควร
ใช่
และฉากต่อสู้เนี่ยแน่นอนว่าสมจริง
ครับผม
ผมว่าสมจริงว่า Amazon นะ
อ๋อ
เพราะว่ามีการแบบตัดแขนตัดขามันไม่ใช่เลือดกระสาดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็มีเลือดบ้างแต่ว่าไม่ใช่แบบโอ้โหเวอร์แบบเลือดมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
เออเออเออ เออ พุ่งกระฉูดอะไรอย่างงี้อ๋อ
เออผมว่ามันโอเค
อ่าครับผม
สมจริงดีนะครับแล้วก็ฉากนู้นฉากนี้อะไรเงี้ยแบ็กซันมันเก่งขนาดนี้เก่งเพราะประสบการณ์หรือว่าเก่งเพราะว่าร่างกายของตัวเอง
ใช่ เออ ใช่ อ่าครับผม
อ่าอย่างนั้นไปนะครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบต่อสู้กับปีศาจธรรมดาไง
เออ
มันแต่มันมีเรื่องราวการเมืองมาเกี่ยวข้องด้วยไง
แล้วคนที่ต่อสู้เนี่ยเขาก็เคยรู้จักกันมาก่อน
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ดูมาแล้วเนี่ยจะเข้าใจ
อ่าอ่า ใช่ครับผม
ว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างดีนะ
อ่าครับ
ถ้าเกิดว่าทำเป็นหนังเดียวเนี่ยหนังเรื่องเดียวเนี่ยผมว่าไม่พอแน่นอน
เราเราไม่จบเราไม่จบ
เราไม่จบแน่นอนเพราะในเรื่องแบบนี้ต้องเล่ายาวเพราะมันมีการย้อนอดีตด้วย
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ครับมีเล่ามีเล่าสองไทำลาย
นะครับอ่ะ อ่ะสองไทม์ไลน์ด้วยอ่ะนะครับสุดท้ายและล่าสุดที่เพิ่งฉายไปเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีแล้วก็คือตัวของชินคาเมนไรเดอร์
อ่านะครับผม อ่าครับ อ่าครับผม
อันนี้เนี่ยจะว่าเป็นการ rebrand จากตัวหมายหนึ่ง
ใช่
ก็ไม่แปลก
เออเนาะ
นะครับเพราะว่าหมายหนึ่งเนี่ยรีซ้ำรีซาก
เออเพราะว่าถ้าเกิดเขานึกถึงไอ้มดแดงอะ
อ่าอ่า
ยังไงเขาก็ต้องนึกถึงตัวแรกอยู่แล้ว
อ่าแน่นอน
การรีตัวแรกมันก็เลยเป็นไอเดียอยู่แล้ว
คือมันสามารถสานต่อได้
ใช่ครับผม
แล้วยิ่งแบบเป็นคำว่าชินอย่างเงี้ยก็คือคำว่าแรกเริ่ม
เออ เออครับผม
แน่นอนว่าชินคาเมเดอร์เนี่ยจะพูดถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่โดนไปทดลองคล้ายๆกับ The First
อ่าครับ
ก็คือโดนทดลองแหละแล้วก็ด็อกเตอร์ก็ช่วยเหมือนกับหมายเลขหนึ่งเลยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนกับอาจจะแบบมีเค้าโครงเดิมจากปี
อืมฮึ อ่าครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซะเยอะเลย
อ่าใช่ครับผม
นะครับแต่ว่ารอบนี้ตัวของนางเอกลูนิโกะเนี่ยจะอยู่กับพระเอกตลอดเลย
อ่าใช่ครับผม
นะครับจะไม่มีแบบเออคุณจิมาน่ามาคอยตามตามอะไรเนี่ย
อ่าใช่
ก็คือสู้ กับลูริโกะอยู่สองคน
ใช่ครับผม
แล้วเกิดความสัมพันธ์อันดีกัน
อ่าครับ
และฉากต่อสู้ผมบอกเลยว่าอาจจะดู ซี จี แฟนตาซีนิดหนึ่ง
เออครับ
นะครับบางทีก็ตายนู่นตายนี่บางทีก็เป็นตัวการ์ตูน
เออ ครับผม
มาต่อสู้กันไอ้ที่มันต่อสู้กันที่ไอ้อุตสาหกรรมอ่ะผมนึกว่าอุลตร้าแมนปะทะกับตัวของเอเลนมิฟิลัสไอสัตว์ที่เดียวกันหรือเปล่า
อือฮึ เออ อ๋อ เออน่าจะใช่ที่เดียวกัน
<laughs> ต่อสู้นึกว่าเบจิต้าสู้โงกุล
อ่าครับ
สู้กันเยอะเหลือเกิน
เออจริงนะ
นะครับฉากต่อสู้ในอุโมงค์เนี่ยผมรับไม่ได้มืดเหลือเกิน
โอ้โห อ่าใช่
แล้วก็ ซี จี ด้วย
ใช่ครับผมมันอาจจะเวียนหัวลายตานิดหน่อยแต่ว่าฉากที่มันเป็นชุดจริงๆต่อสู้ผมถือว่าเขาทำออกมาได้ดีนะ
เออ เออ อืม ผมว่าเนื้อเรื่องอ่ะจริงจังแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไปหนักทางลูริโกะมากเกินไป
อ่าใช่ ครับผม
จนพระเอกเนี่ยไอ้เหี้ยเรื่องราวมันก็นิดเดียวเนี่ย
เจ๋งฮะ
มึงเห็นอ่ะพ่อตัวเองตายเนี่ย
อ่าครับผม
อ่ะมึงก็แค่นี้เหรอ
เออ
แล้วหลังๆเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เศร้าเรื่องพ่อแล้วกูเศร้าลูริโกะแทนเออแล้วพระเอกเนี่ยไอ้เหี้ยดีเหลือเกิน
อ่าครับ อ่าครับ
แล้วก็ไปเล่นมวยปล้ำกับพี่นางเอก
อ่าตอนสุดท้าย
เออเรียกอย่าเรียกมวยปล้ำเลยเขาเรียกว่าเด็กเล่นกัน
อ่ากอดกันนะ
กอดกัน
ก็เออใช่เขามีแบบอ่าเป็นฉบับบูเรเดี๋ยวเขาจะจะใส่ซีนเพิ่มขึ้นมา
บูเร มันอาจจะมีซีนเสริมหลังจากที่น่าจะเป็นภารกิจของหมายเลขสองป่ะ
ใช่ครับผม แต่ว่าซีนที่มันตัดออกอ่ะที่เขาเอามาให้ดูอ่ะผมว่าบางทีเขาก็เสียดายนะครับว่าเอ๊ะเขาน่าจะเอาซีนนี้มาใส่
เออ เออ
เพราะว่ามันไอซีนที่มันตัดออกส่วนใหญ่จะเป็นซีนที่คนสู้กันอย่างนี้นะ
เออ
ไม่ใช่ซีน ซี จี นะ
เออ
ไอซีนที่สู้กับไรเดอร์ช็อกเกอร์อ่ะ
เออ
ตอนแรกมันเป็นซีนคนใส่ชุดสู้กันไม่ใช่ ซี จี นะเออแต่ว่าเขาอยากจะได้ความไซไฟอะไรบางอย่างมันเขาเลยเปลี่ยน
เออ ก็ก็ไซไฟเพราะว่าตัวของชินก็อดซิลล่าก็
อืม
ซี จี
อ่าครับผม
ชินอุลตร้าแมนยิ่ง ซี จี เลย
อ่าใช่ใช่
อ่ะไรเดอร์ก็ขอ ซี จี หน่อยละกัน
อืมอืม
ขอให้เป็นครึ่งคนครึ่ง ซี จี หน่อยแต่ว่ามันออกมาไม่
อ๋อ
work เพราะว่ามันดูไม่สมจริงสักเท่าไหร่
ใช่ ใช่ใช่
ถึงเนื้อเรื่องมันจะดูดราม่ามันจะดูแบบเอ้ยดูเครียด
อืม อืมครับ
แล้วก็ดูพูดมากเป็นพิเศษสัตว์ประหลาดทุกตัวที่โผล่มาพูดมากชิบหาย
อ่าใช่ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะเน้นเกี่ยวกับการปรัชญาของชีวิตอุดมการณ์ของแต่ละฝ่าย
ใช่ผมคิดว่าชินคาเมเดอร์เนี่ยไม่เหมาะกับเป็นหนังเดี่ยวเหมาะกับเป็นซีรีส์แยกยาวๆเลย
อ๋อ เออถ้าจะเป็นซีรีส์ยาวเล่าละเอียดผมว่าน่าจะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งของไรเดอร์ที่ดีมากเลยนะเออครับผม
เออนะครับอ่ะให้เล่ายาวๆหน่อยเพราะว่ามันจะปูตัวละครได้ดีกว่า
อ่าครับผม
นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงคุณแจ๊สเนี่ย
อ่ายังไงฮะ
ถ้าเกิดในหนังเออไรเดอร์ที่โทรจริงจังเนี่ย
ครับผม
คุณแจ๊สชอบเรื่องไหนมากที่สุด
โอ้แต่เอาอันที่ผมดูดูได้ตลอดแล้วกัน
อ่า
ก็น่าจะเป็นแบ็กซัน
แบ็กซันเลยโอ้โหเพราะอะไรคุณแจ๊สนะ
ใช่ครับผม ก็เพราะว่าหนึ่งเลยมันมีเรื่องเกี่ยวกับการเมือง
โอ้โห
การแบ่งพรรคแบ่งฝ่าย
เออ
แล้วก็มีปูมหลังตัวละครพระเอก
เออ
ทำไมโนบุฮิโกะแม่งปัจจุบันแม่งหน้าหนุ่ม
เออ
พระเอกแม่งทำไมแม่งหน้าเหี่ยวอะนะฮะแล้วก็ยังไม่ทิ้งเรื่องของแบบไอ้ของแบ็กอันก่อนเพราะแบ็กอันก่อนมันก็ค้นหาราชาแห่งศตวรรษเหมือนกันแบ็กซันก็ต้องค้นหาแบบว่าไอ้เหมือนกับราชาของเขาเหมือนกันของ
เออ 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 ราชาการสร้างสรรค์
ของของไกจินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ โอ้โห
ก็คือว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ยังไม่ได้ทิ้งไอ้กลิ่นอายสมัยก่อนแล้วก็บวกกับการเล่นการเมืองเป็นได้เป็นอย่างดี
อืม
ถึงแม้ว่าไอ้ ไอ้หลังๆบางทีมันอาจจะดูง่ายเกินไปหน่อย
เออ
เอาชาโดมูนเนี่ยอยู่ๆก็เป็นง่ายขึ้นมาซะงั้น
เออ
เอออยู่ๆก็กลับกอกอยู่ๆก็อยากจะแค้นมนุษย์ซะงั้น
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออใช่อันนี้ผมก็คิดเหมือนคุณแจ๊สซึ่งผมก็ชอบแบ็กซันเหมือนกันเพราะแบ็กซันเนี่ยมันจะเป็นมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองซึ่งผมเนี่ยชอบอยู่แล้ว
ครับผม อ่าครับ อ่า อ่าครับ
เรื่องเกี่ยวกับการตั้งพรรคเกี่ยวกับการเฮ้ยทรยศกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ไม่มีใครดีสักคน
ใช่ฮะ
นะครับบางทีเนี่ยเฮ้ยไอจากที่ว่าดีนะอยู่ดีกลายเป็นร้ายได้
เออ ใช่ฮะ
หรือว่าในอดีตเนี่ยเคยทำอะไรไว้
เออ
ปัจจุบันก็ต้องมาชดใช้
เออครับผม
หรือว่าจะมีบางซีนที่แบบมันไม่สมจริงอย่างที่คุณแจ๊ดว่าเหมือนไอตัวของไอตัวผู้เด็กผู้หญิงอ่ะ
อ่าครับ เออ
ข้างนอกเนี่ยสู้จะเป็นจะตายแล้วระบงระเบิดฟันกันชิบหายไววอด
อ่าใช่ใช่ เออจริง
เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เออ <laughs> มึงมึงอยู่ในห้องอะไรแค่มึงมึงแค่อยู่ในรถ
หรือว่ารถเก็บเสียงมากแต่รถไม่ได้เก็บเสียงหรอกมันต้องเปิดให้อากาศมาถ่ายเทไอสัตว์
เออใช่ เรื่องจริง
รถมันมันพังแล้ว
อ่าครับผม
เอออย่างนั้นไปนะครับ
ครับ
อ่ะก็แนะนำให้ไปดูแล้วกัน
อ่าครับ
นะครับแต่ว่าเพลงเนี่ยผมว่าคิดถึงมากเพลงแบล็คแล้วก็ตัวของแบล็คซันขี่รถเนี่ย
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับผมเออเออใช่มันมันได้กลิ่นอายสมัยก่อนด้วยนะ
ผมชื่นชอบมาก นะครับ เออนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของซีรีส์หรือหนังโทนจริงจังของคาเมนไรเดอร์ที่เราแนะนำให้มาดูด้วยกันอาจจะไม่ครบถ้วน
เออนะฮะ ครับ เออ อ่าครับ อ่าจริงฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้ก็เม้นมาใต้คลิปได้อีกเช่นเคย
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะประมาณนี้คุณแจ๊คฮะ
ทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกันนะไอ้ที่เรื่องราวสมไอ้คาเมนไรเดอร์ไหนที่มันสมจริงแล้วก็ทุกคนชอบมากที่สุด
ครับ
พิมพ์ลงมาบอกเราได้เหมือนเช่นเคยเพราะว่าแต่ละคนความคิดก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ว่ามีอีกอย่างนึงที่เราอยากฝากก็คือเสื้อของเรานั่นเอง
อ่ะเสื้อมาโชว์ไหมอ่านี่ครับเสื้อหนังแมวนะครับตัวละสามร้อยบาทส่งพี
ครับผม
ส่งพีด้วยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าหนักไปหน่อย
โอเค ใช่ฮะ
นะครับอ่านี่ครับหนังแมวนะครับอย่างนี้เลย
เออ
ข้างหน้าเนี่ยเป็นโลโก้โฟฟันตัวสามร้อยบาทสวยงามแน่นอน
อ่าครับแล้วก็หนังหมีฮะนี่ฮะโลโก้
ครับ
โฟร์ ฟัน Studio ข้างหน้าเหมือนกันและข้างหลังก็นี่ลายหนังหมีสีเหลืองมี
อ่า
X ตรงมอมาด้วย
อ่า ครับ
นะฮะเพิ่มความสร้างสรรค์ขึ้นไปนะฮะใครใส่นี่เฟี้ยวฟ้าแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าเบื่อสีไอเสื้อสีธรรมดาขาวดำก็ใส่สีม่วงได้
อ่า เออ ถ้าเกิดอยากแปลกก็เนี่ยเสื้อสีม่วงเลยแปลกแน่นอน
ใช่ครับผม
ไม่ค่อยมีคนใส่
ครับ
อ่ะตามนี้นะครับตัวละสี่ร้อยบาทนะแล้วก็หนังแมวตัวละสามร้อยบาทนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมของเราเนี่ยก็มี Facebook Fanpage
ครับ ครับ อ่ายังไงฮะ ครับ
แล้วก็แฟนเพจ Movie Dog
ครับ
นะครับก็คือ โฟฟัน กับ Movie Dog แหละสามารถติดตามกันได้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครสมาชิกเนี่ย
ครับ เออยังไงฮะ
ไม่ได้ใช่ช่อง โฟฟัน นะเป็นช่อง
ช่องไหนอ่ะ
Movie Dog เขียนว่าเลย
อ่า
M O I V E
เออครับ
แล้วก็ D O G
อ่า
พิมพ์ไปเลยก็จะเห็นหน้าพวกเราหรือไลฟ์สดพวกเราเนี่ย
อ่าครับผม
ก็กดสมัครสมาชิกหรือกดจอยกันได้
ใช่ครับผม
หรือไม่ก็ช่องน้องใหม่ของเรามอสแจ๊สทีวี
ครับ
สามารถไปกด subscribe และก็ติดตามได้ทุกอาทิตย์
ใช่ครับผม
นะครับเกี่ยวกับคลิปต่างๆนานา
อืมแน่นอนฮะ
นะครับประมาณนี้แล้วกัน
อันนี้ก็ฝากทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะ
ครับ
ติดตามให้เราทุกช่องทางด้วยวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายครับ
ครับผมครับ
โอ้คุณมอสสปิริตมากเลยเราโอ้เราเสียงเสียงเราไม่ไหวแต่ว่าเราเราใจสู้อ่ะเออ
สวัสดีครับ
นะฮะแล้วเราไปรีอะไรมาหรือเปล่าฮะเริ่มเริ่มขึ้นตัดขึ้นคอเปล่าฮะพี่ฟ้าเขาบอกอยู่
เออ โอ้ เรือขึ้นคอ
มันมันมันติดหมดนะ
ขนาดงูงูสวัสดิ์พี่ฟ้าบอกผมเนี่ยผมยังคันเลย
อ๋อ
คันตาม
คือระแวงเลยเออ
ระแวงไอ้กูเป็นมาวันตุ่มนี้กูตุ่ม